เดินทางไปบรรยายธรรมให้ขวัญให้กำลังใจกับพ่อนาคที่จะบวช ที่เกาะจิกบางชันจันทบุรี ได้มองเห็นภาพภาพหนึ่งที่ทำให้เรา รู้สึกว่า นึกถึงคำที่ว่า เขาทำได้ เราก็ทำได้ แต่มันก็คงไม่ง่ายแต่มันก็ทำได้นั่นแหละ เห็นสุนัขตัวหนึ่งเนี่ยอยู่บนหัวเรือ เขาก็ไม่ได้มีเชือกมัดหรืออะไรยังไงนะแต่คงเป็นเพราะ การฝึกฝนจนเคยชินความเคยชินทำบ่อยๆทำซ้ำๆก็ทำได้ บางทีเราก็มองเห็นชีวิตคนอื่นแล้วเราก็ตั้งคำถามว่า เขารวยได้เราก็น่าจะรวยได้ เขามีความสามารถแบบนั้นเราก็น่าจะ ทำได้ แต่ก็นึกว่ามันก็คงไม่ง่ายแต่มันก็คงทำได้นั่นแหละ ชีวิตเราทุกคนนะโยม ที่เป็นมาไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวเป็นชีวิต พื้นฐานการงานการศึกษาสุขภาพใดๆก็ตามทีทุกมิติของชีวิตเรามักจะมองคนอื่นว่าก็เขาทำได้นะ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้สิ และเมื่อเราได้ลงมือทำบางทีก็รู้เลยว่ามันก็ไม่ง่ายแต่การได้ทำซ้ำๆการได้ทำบ่อยๆทำซ้ำๆการทำซ้ำทำบ่อยอย่างไม่ลดละความเพียรบางทีความสามารถไม่พอ คนบางคนสมองไม่ดีแต่อาศัยท่องจำซ้ำๆภาวนาซ้ำๆการทำซ้ำๆบ่อยๆน่าจะทำให้เกิดทักษะใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ทำให้เก่งกล้าขึ้นเรื่อยๆนโยมก็น่ารักดีนะ มองดูแล้วก็คือเหมือนสายตาเขามองเราเหมือนกันทำได้เปล่าทำได้เปล่าทำได้อย่างผมเปล่าประมาณนี้เหมือนกันนะ เห็นแล้วก็ยิ้มยิ้มมาตลอดทางเลยว่า น่ารักเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้แต่มันก็คงไม่ง่าย อาศัยทักษะของความเพียรด้วยการทำซ้ำๆอย่าปล่อยอย่าทิ้งทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็สำเร็จ ขอเจริญพร